สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับพ่อเมืองคนสุรินทร์นะครับ เพิ่นก็ฝันอีกแล้ว นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับที่ได้ยังจะตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาในแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิป สิได้จะได้ก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คุณนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะ นะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อเพิ่นเป็นแบบนี้นะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่านางฟ้าเอาเงินมาให้นะคะนางฟ้ามาสามคนนะคะสามคนหรือสามองค์นี่นะคะ เพิ่นให้คนหนึ่งให้ห้าสิบคนหนึ่งให้สามสิบห้าบาทนะคะ อีกคนหนึ่งให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทให้เอาไปทำบุญนะคะ เลขออกหนึ่งสี่ลางนะคะ งวดนี้เพิ่นกับฝันว่านางฟ้าคนที่ให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดมาอีกแล้วนะคะ เอาเงินมาให้นะคะ เป็นเลขสองโตวแล้วเพิ่นกับฝันว่ามอเตอร์ไซค์เพิ่นกุญแจหายนะคะ ฝันย่ำใดมันมักจะออกเลขกุญแจจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนสุรินทร์ในงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ครับ
ขอโทษเด้อค่ะ พ่อโทรมาหนูปลูกมันอยู่ไม่ได้รับสาย
ครับครับครับ
ได้ยินข่าวว่าพ่อฝันดีแล้วบ่ค่ะ
ครับฝันดีนะครับ
วันที่ผ่านมาของพ่อที่ว่าฝันเห็นนางฟ้าสามคนเอาเลขมาหาเอาเงินมาทำบุญนำคนหนึ่งห้าสิบคนหนึ่งสามสิบห้าคนหนึ่งสองร้อยสี่สิบเอ็ด เลขออกหนึ่งสี่ลางพ่อโชคดีเยอะว่ะค่ะ
ครับ พอพอได้ซื้อพ่อพ่อบาทพ่อญาติมันมาออกอีก
โอ้ <laughs> งวดสี่หนึ่งหนึ่งเออหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสี่งวดนั่นพ่อซื้อหลายบ่
ก็ซื้อแนวว่าซื้อหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งตัวละสองพันเนาะ
โอ้ย บอกจ้อยงวดนั้นหนูก็ซื้อบักหลายหนึ่งสี่สี่หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งตัวละสองพันพุ่นนะ บ่ออกมาออกงวดนี้
พอผมก็มันสิเพี้ยนพอหน่อยหรอกพอพอพอ พอทำพอพอฝันได้พอคิดว่าทำพอเนี่ยเงินยัดใส่ถุงแล้วเนาะ
ค่ะ อ้าวงวดนี้ฝันว่าจังไดค่ะ
พอเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่พอฝันว่า อันกุญแจรถพอหาย
กุญแจมอเตอร์ไซค์บ่ค่ะ
กุญแจรถอันคันที่อยู่บ้านหาย แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นตรงวัดมันก็ฝันว่าเพิ่นเอาเงินใหม่คือเอาล่ะแต่ว่าให้พอพอบอก งาน ออกจากนั้นอีกคนเด้อออกจากนั้นเรื่องกุญแจรถพอหายนะ
ค่ะ
พอฝันว่าพอขี่รถพอไปไปวัดนะ ไปวัดไอ้นี่ไปซอยงานเนี่ยไปงานไม่งานยังหลอกอยู่วัดเขาก็ แล้วก็ แบบว่าเบิ่งมารับมาอย่างนั้นเนี่ยนะ มันจอดรถไว้ จอดรถไว้ที่นี่ก็เริ่มเริ่มจอดกุญแจไปน้ำ คือนิดหน่อยไงจังไหนดอกมันมันลาก็กุญแจไปนะ เลย แต่แต่กลับมาเงื่อนเนี่ยมาเอากุญแจอันใหม่ไปอันอันอันใหม่ไปนะอันใหม่ไปไป ไปไปขับมานะ
ค่ะ
เรียกทะเบียนอันเรียกทะเบียนที่ที่เป็นเป็นเลขทะเบียนพอที่พอเคยบอกนะหาที่ที่เขาแต่มันก็จะบอกว่าตรงนี้เลขทะเบียน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเลขเลขทะเบียนรถเป็นตัวใดก่อนค่ะ
เพราะว่า ห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่เก้า
นะ
เลขกุญแจมีบ่ค่ะ
แล้วพอมันจะบอก
มีเลขกุญแจบ่
เดี๋ยว จะบอกบอกว่าพอเคยว่าพอเคยฝันแต่ปีเราจะนึง มันบอกแต่มันออกน้ำเด็กรถ เลขกุญแจรถนะนนทิยา
กุญแจรถตัวใดค่ะ
กุญแจรถสองสองสาม
สอง สองสาม
อ่า ที่นี่ที่นี่มือขึ้นเรียกออกเด้อ ขึ้นขึ้นเรียกออกแล้วนะ พอผมฝันนะ ฝันว่า ฝันว่าอันนั่ง ให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะเพิ่นเอาเงินมาให้อีก
บ่ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเอาเงินมาให้อีก อันสามสิบบาท
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าเอามึงเอาเงินนี่ไปซื้อยากินเด้อเพิ่นว่ามึงเอาเงินไปซื้อยากินเด้ออันแม่ได้ยินมึงจมมามึงบ่มึงบ่ซื้อเลขของเขานะ นี่นี่แม่แม่เอาเงินมาให้มึงสามสิบบาทไปซื้อซื้อยากินเด้อเพิ่นว่า
แม่นนางฟ้าองค์ที่เพิ่นให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่นอยู่ครับ
อืมเพิ่นมาองค์เดียวบ่คะงวดนี้
มาองค์เดียวเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาตั้งสามโมงแต่แต่เพิ่นอีกห้องเพิ่นยืนเบิ่งซื่อ
ค่ะ
แต่ว่าพวกพวกพวกเขาเอามาสี่สี่สิบเอ็ดบาทเพิ่นเอาเงินให้สามสิบบาท มามึงแบบไปซื้อเอาเงินไปซื้อยากินเด้อจะออกยังงงๆอยู่เงินสามสิบบาทจะไหนมันจะพอซื้อซื้อยานอนเนี่ย
อื มอืมอืมอืม
เป็นบาทอย่างนี้นะ แต่ว่า พอกับในเขาไปเจียงอยู่แต่หมู่เขาไปเจียงมาบอกคนที่เขาไปเจียงเขาหน้าเกี่ยวเขาอยู่
สรุปว่าเลข งวดนี้พ่อฝันฝันเกี่ยวรถกับฝันเกี่ยวนางฟ้าแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับแม่นนะแม่นแม่นนะครับ
ฝันเกี่ยวรถรถกุญแจหายนี่เป็นทะเบียนห้าสี่สี่เก้าเลขกุญแจนี่เป็นสองสองสามไม่รู้ว่ากุญแจนนทิยาเขียนถือบ่แล้วเลขเอ่อเงินนางฟ้าเอามาให้งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเอาไปทำบุญงวดนี้เพิ่นให้ไปซื้อยากินคือสามศูนย์สามสิบบาทนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อืมทั้งหมดทั้งมวลนี่พ่อมักเลขตัวใดเลขกุญแจรถก็เลขรถก็เลขนางฟ้า
พอมาเลขกุญแจรถกับเลขนางฟ้ามาให้
อืมถ้าเน้นนี่เน้นสองสองสามกับสามศูนย์มันบ่ค่ะพ่อ
พ่อเน้นสองสามกับสามศูนย์เลย
อ๋อเน้นสองสาม กับสามศูนย์
นะ วงกลมสีแดงมาเลยพอกระบังตรงมาแน่นอน พอพันน่ะจะหนึ่งพอต้นต้นที่พ่อซื้อซื้อรถคันนี้มาใหม่ๆนั่นนนเจีย
ค่ะ
เคยฝันมาลูกกุญแจมันเสียแบบนี้แหละ
แล้วงวดนั้นมัน
มันมัน มันบอกลูกกุญแจตอนนั้นพอยังมาซื้อไหนว่ามันจอบพอพอซื้อพอพอไม่ได้ซื้อหลายพอพอซื้อนะพอก็ได้ซื้อแค่ร้อยเดียว
แล้วงวดนั้นมันออกหยังค่ะพ่อ
ออกสองสาม
ออกสองโตไม่ได้ออกสามโตมันบ่
ออกสองตู้
อืมออกสองสาม ใกล้ๆมือเพื่อพ่อฝัน ย้ำอีกก็จังโทรมาให้นนทิยาสัมภาษณ์เด้อค่ะ
ครับครับครับ
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
นะคะสรุปว่าพ่อคนสุรินทร์นี่ฝันต้องงวดฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์ฝันเกี่ยวกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หายนะคะ แล้วก็ฝันว่านางฟ้าองค์ที่เพิ่นเอาเงินมาให้ไปทำบุญสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมาสามองค์เด้อค่ะองค์หนึ่งให้ไปทำบุญห้าสิบองค์หนึ่งให้ไปทำบุญสามสิบห้า อีกองค์หนึ่งให้ไปทำบุญ สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเลขออกหนึ่งสี่ลางนะคะงวดนี้เป็นองค์เก้านะคะองค์ที่เพิ่นให้สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ นะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของพ่อสุรินทร์นะคะงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกนะคะพ่อคนสุรินทร์ฝัน ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่นะคะกุญแจหายนะคะหมายเลขรถเลขรถนี่เป็น ห้าสี่สี่เก้านะคะเลขกุญแจนี่เป็นสองสองสามนะคะ สำหรับนางฟ้าองค์ที่เพิ่นเอาเงินมาให้ สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะวันนี้เพิ่นเอามาให้สามสิบบาทให้ไปซื้อยากินนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลพ่อแล้วบอกว่าแล้วมักสองสามกับสามศูนย์คือเป็นตัวเน้นที่นนทิยาวงกลมสีแดงไว้นะคะเฮากับมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อคนสุรินทร์นะคะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อคนเมืองสุรินทร์นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อคนเมืองสุรินทร์ฝันอีกแล้ว ฝันว่ากุญแจรถหาย ก็ฝันมานั่งฟ้าเอาเงินมาให้อีกงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ เลขกุญแจรถก็เป็นสองสองสาม สองตัวก็เป็นสองสามนะครับ สำหรับเลขนางฟ้าเอาเงินมาให้ก็เป็น สามสิบบาทนะครับสามศูนย์นะครับ เพิ่นก็ เน้นให้สองสามกับสามศูนย์นะครับไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ